แล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Bedwars นะ นี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟ Bedwars นะ ซึ่งหา ไอ พี นี่ยากมาก <laughs> ก็เนาะอยากอยากเล่นกับผมก็ไม่รู้สิ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างเนาะ นี่ผมใช้โปรแกรมอัดใหม่นะ ซึ่งสามารถเห็นรูปโปรแกรมอัดนะ กด เอฟ หนึ่ง นี่คือการหยุดการอัดนะฮะก็เนาะมาอัดในคอมครั้งแรกโอ้ยอันนี้เราก็ต้องต่อสะพานทรายก่อนเนาะ โอเค ผมอาจจะเจอเพื่อนนะ ตอนนี้ผมเล่น หนึ่งจุดแปด เนาะ โอเค ผมรวมเวอร์ชันไง ก็มีคน เนาะ ถามว่าผมเทพ Bedwars ไหมก็อาจจะไม่เชิงนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช่ไหม เออ แล้วก็ เนาะ แล้วตอนนี้ผมเป็นก็ <laughs> ไม่ได้แต่ว่าผมไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ก็คือผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟเว้ยเป็นเจ้าของเซิร์ฟ ผมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้นะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ต่อสะพานให้พวกเขานะ ให้เขาสามารถเดินได้นะ โอ้ยมันตีผมไม่เข้าหรอกคะซึ่งมันเป็นอะไรที่กากมาก เนี่ยมันตีไม่เข้า ก็เพราะว่าผมเป็น <laughs> อมตะเนาะ เออ รู้กันดีเนาะ อืม โอเค อิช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 ต่อเลย วู้อ่ะถ้าดูแล้วไม่ชัดก็ขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับ เอฟ พี เอส นะ โอเค ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะครับเซิร์ฟนี้นะฮะ แนะนำยังไม่แจก ยังไม่แจก ไอ พี นะ ซึ่งเนาะ เออ ไปหาอินเทอร์เน็ตดูเซิร์ฟ Bedwars เซิร์ฟ Bedwars Easter นะ พิมพ์ว่า Easter ก็จะมีอันนี้มานะ เป็นเซิร์ฟชาย เป็นเซิร์ฟผมเองที่อยากเล่นก็ เนาะ หาใต้ล่างเอง เนาะ อันนี้ก็ เขาบอกว่าก็ cast เกม พี ซี นะ แต่คือว่าอยากเอาเกม พี ซี มาลงช่องนี้มั่งไง เออ เนาะ วันนี้เราก็เลยจัดหนักเลยนะ จัดหนักจัดเต็มไม่อยากให้เสียนะ เดี๋ยวก็แค่มาพามาดูเซิร์ฟเฉยๆนะว่าเป็นยังไง อยากเล่นก็ไป search ใน Google เองว่า Bedwars Easter Thai นะคะ ก็จะมีขึ้นมานะ ซึ่งผมจะบอกให้นะคะว่าอย่าพิมพ์มั่วซั่ว เพราะว่าเกมจะ lag นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก เออว่า เอฟ พี เอส ของผมมันเผลอไปปรับสูงเกินไป มันก็เลยแบบ ก็เลย cast ไม่นานไง ไอคนนี้ <laughs> คองคีคอคีก็ผมปรับ เอฟ พี เอส สูงมากเลย ก็เลย cast ได้แป๊บเดียวเนาะ ก็สำหรับนี้นะคะ ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ตีแม่งลง <laughs> เอ้ยว้าอยู่ดิเหรอเสียตีไม่โดนหรอกตีไม่เข้าเลยกาก แล้วก็สำหรับวันนี้นะ ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะ ก็พิมพ์ว่าใน Google ว่า Bedwars Easter Thai นะ ก็จะมี ไอ พี มานะ แล้วก็หา search หาเอาเอง ประมาณแค่ไหนก็ขออภัยนะ วันนี้ก็สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ